ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง วันนี้มี เรื่องจะมาบอกกล่าวเล่าสิบ สำหรับคนเลี้ยงไก่ครับระวังด้วยครับ วันวันนี้มาคอกวัวเจอ นึกว่าไก่นอนครับ สำหรับหน่วยหน่วยงานก็ <laughs> หน่วยงานเกี่ยวกับสัตว์บริษัทก็ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรครับมาดูด้วยครับอาการนี้ สำหรับคนเลี้ยงไก่ไก่ชนไก่พันธุ์ระวังด้วยครับ วันนี้ สี่ตัวครับร่วงครับ ตอนแรกนึกว่าไก่นอนครับว่ามันนอน นึกว่ามันนอนมาเอาเท้าเขี่ยๆดูอ้าวมันไม่กระดิก นี่ครับ ยังไม่ตายนะครับยังไม่ตาย ตอนมาเจอยังไม่ตายไปเอาโทรศัพท์มา นี่ครับ
โอ้ไก่ตัวนี้ยังบ่ตาย มันหันใจอยู่
นี่ครับตาไม่มือไม่ลืมตาครับ หลับตา คล้ายขี้ขาวเป็นหา <laughs> มาแล้วครับเป็นหา แต่ตัวนี้ตายแล้วครับตัวนี้
แต่ตัวนี้ยังบ่ตาย มันหันใจอยู่
นี่บ่ายครับช่วงบ่ายครับมาดูช่วงบ่าย สงสัยร่วงตั้งแต่ตอนเช้าครับ ร่วงลงมานอนอยู่ข้างบนนี่ครับนอนอยู่ข้างบนนี้ นอนอยู่ข้างบนนี้ แต่ตัวเล็กตัวเล็กไม่เห็นครับตัวเล็ก รุ่นพ่อรุ่นแม่ร่วงหมดครับ
ความรุนครับ ตัวนี้ยังบ่ตาย
ครับยังไม่ตายนะครับนี่ยังไม่ตายมีตายตัวเดียวครับมีตายตัวเดียว ตอนแรกนึกว่ามันนอนเอาทำไมมันนอนอยู่ นอนนิ่ง
ตัวนี้ตายกับตัวนี้ตายแล้วสองตัว
เป็นเป็นโรคอะไรฝากฝากหน่วยงานครับหน่วยงานหน่วยงาน หน่วยงานเกี่ยวกับสัตว์ปศุสัตว์มันเป็นโรคอะไรเป็นเป็นห่าหรือว่าเป็นอะไร
โอ้ตัวนี้มันพยายามที่ลุกขึ้น
ครับ แต่ดูแล้วไม่เหลือครับอาการตัวนี้ก็ตายแล้ว ตาย ตัวนี้ตัวนี้ตายอยู่ตรงนู้นครับตัวนี้แต่อยู่ตัวอยู่ตรงนี้สามตัว แต่ตัวเล็กตัวเล็กไม่ตายครับตัวเล็กไม่เห็น ตัวเท่ากำปั้น แต่เป็นอาการนี้จะตายหมดครับอาการนี้ จะตายหมดตายยกลังเลย ยกยกคอกเลยครับ นะครับก็ระวังด้วยครับระวัง ฝาก
ใช่
ฝากระวังด้วยคนสำหรับไก่ไก่ชน <laughs> คนที่เลี้ยงไก่ชนตัวแล้ว ราคาแพงๆครับ ดูแล ดูแลรักษาป้องกันไว้แล้วป้องกันไว้แต่เนิ่นครับนี่วันนี้วันแรกเลยครับนี่ เพิ่งเจอครับนี่ นี่ยังไม่ตายครับนี่ ยังไม่ตายครับแต่ไม่เหลือครับดูอาการครับ แต่ไม่เหลือเพราะว่ารักษาไม่ทันแล้วตอนนี้ รักษาไม่ทันแล้วอย่างนี้ ครับดูตา ตายังใส ขี้ขาวครับขี้ขาวดูแล้วขี้ขาว คล้ายๆเป็นหาครับนี่ การ ขี้ขาว ขี้ขาว ตาลืมไม่ได้ นี่ครับ สงสัยร่วงร่วงเมื่อเช้านะครับแน่นอนนะครับร่วงร่วงเมื่อเช้าแน่นอน กับ สี่ตัว สี่ตัวพ่อแม่ พ่อพ่อกับแม่แต่ลูก ลูกสามตัวอยู่นี่มีลูกอีกสามตัวไม่เห็นครับลูกสามตัวไม่เห็น จะตายหรือเปล่าไม่รู้ ตัวเล็กครับตัวเล็ก ตัวใหญ่กว่ากำปั้นอยู่นี่ครับนอนอยู่ข้างบนนี่ แล้วก็ล่วงลงมานี่ ล่วงลงมาก็อยู่นี่เลย เดินมาดูเอามาสูบน้ำใส่วัว เพิ่งกลับมาจาก ซ้อมเก็บตัว ว่ายน้ำ บ่ายครับมาบ่ายมาดู สงสัยนอนทำไมนอน นิ่งอยู่ด้วยกัน ครับ แต่ตัวนึงตัวนึงตายอยู่ตรงนู้นครับตัวนึงตายอยู่ตรงนู้น ตายสอง เหลือสองยังไม่ตาย แต่รักษาไม่ทันแล้วครับดูอาการ ดูอาการก็ฝากฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องครับที่มีไก่ก็ก็ระวังไว้ด้วย
อ่ะ
เฝ้าระวัง มันเป็นโรคโรคหานะครับเป็นโรคหานะนี่ผมว่า ลมวอยๆนี่มันโรค มาเร็วปีนี้ เป็นโรคหา ตายแล้วก็จะไปฝังนะครับ แต่ถ้ากำลังอาการกำลังเริ่มตอนแรกก็ เอาไปรับประทานได้ครับกินได้ทำสุกครับทำสุกแต่ตัวนี้ คือไม่เหลือแล้ว ถ้าไปเจอตอนเช้าครับไปเจอตอนเช้าเนี่ยเอารีบเอาไปทำอาหารได้ครับเนี่ยเจอเจอตอนเช้าตอนตอนเช้าเช้าครับ นี่มันมันบ่ายแล้วครับบ่ายแล้ว บ่ายโมงแล้ว ถ้ามาเจอตอนเช้ามันกำลัง ยังคอไม่ตกครับคอไม่ตกกำลังอาการมีอาการเนี่ยเอาไปทำอาหารได้ครับนี่ต้องเอาไปฝังแล้วครับ คือฝังอย่างเดียวครับไปฝังอย่างเดียว ไม่รู้ข้ออื่นเป็นเป็นหรือเปล่า ปกติเป็นต้องต้องเป็น ข้ออื่นต้องเป็นครับอาการนี้เคยเป็นทุกปีครับทุกปีเป็นแล้วก็จะเป็น เป็นอยู่ ท้ายบ้านครับท้ายบ้านไปหัวบ้านทุกปีครับ อยู่ฝั่งนี้จะเป็นก่อน
ไก่
ฝั่งตะวันออกอ่าตะวันตกจะเป็นทีหลังครับฝั่งตะวันตก เป็นทุกปีครับจะร่วงอย่างนี้ ถ้าใกล้ๆต้องต้องร่วงแน่นอนครับเดี๋ยวไปถามชาวบ้านดู เป็นหาขี้ขาวครับขี้ขาว
ไก่
ดูอีกทีครับขี้ขาวครับ แต่ปกติไก่แก้จะทนทนกว่าไก่ไก่ไก่ใหญ่นะครับไก่แก้ปกติ มันจะตายช้ากว่า พวกไก่พันธุ์ไก่ใหญ่นะครับ ปกตินะพวกไก่แก้
กุ๊กกุ๊กไก่เอ็งลูกมาเป็นตอง
ขนาดไก่แก้ยังร่วงครับพวกไก่พันธุ์จะเหลืออะไร
อย่าทำค่ะ
นี่ครับ
กุ๊กกุ๊กไก่เอ็งลูกมาจุงใหญ่ แม่แม่มันนมให้ลูกกู
แต่อยู่
กูร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
แต่อยู่ที่บ้านยังไม่เป็นนะครับที่บ้าน
เนี่ยตายไป
ยังปกติดีนะครับที่บ้านฝั่งตะวันออก อ่าฝั่งตะวันตกครับตะวันตก ตะวันตกหมู่บ้านอันนี้อยู่ฝั่งตะวันออกอ่า
ที่ลูกบุหรี่
ท้ายหมู่บ้านแต่หัวบ้านยังไม่เป็นนะครับที่ที่อยู่บ้านอยู่บ้านเยอะกว่านี้ครับอยู่บ้าน อยู่นี่มีแปดตัว แปดเก้าตัวอยู่นี่แต่อยู่บ้านนี่เยอะ ยี่สิบตัวสามสิบตัวอยู่บ้านแต่ยังไม่เป็นสักตัวนะครับอยู่ที่บ้าน แต่อยู่นี่อยู่คอกวัวนี่เป็นแล้วเป็นแล้วเหลือ สามสี่ตัวตัวเล็กครับตัวเล็กไม่เห็น ตัวเล็กใหญ่ใหญ่กว่ากำปั้นครับ
อย่าถ่ายกูจ่ายกูนั่นกูยังไม่ตาย
ไม่เห็นเป็นหรือเปล่า
เฮ้ย ยกเลยอย่าถ่ายกูกูยังไม่ตาย
ยังไม่เจอมัน ตอนแรกนึกว่า มันนอนนะนึกว่ามันนอนก็เห็นนอนนอนอยู่งี้ครับ
กูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย
นึกว่านอนอาบแดด
ยังยืนได้กูยังไม่ตาย
เอามาเคี่ยเคี่ยดูอ้าวไม่กระดิก ครับดู
นี่ไง
นี่ครับ ยืนได้คอตก ยืนได้ คอเป็นแมคโครครับ ไม่เหลือครับอาการนี้
ข้ายังไม่ตายข้ายังมีชีวิตฟื้นอยู่เอะ
เอายาให้กิน ให้ฉีดก็ไม่ก็ไม่ทันนะครับตอนนี้
ข้าเป็นกุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกิ๊กหาของกิน
ไม่เหลือแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ยังไม่ตายนะครับ
อี
ขี้มันจะขี้คล้ายท้องเสียนะครับ
กิ๊ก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 
คล้ายๆท้องเสีย เป็นโรค แต่ยังไม่ตายครับแต่ตาตาลืมไม่ได้ครับตาลืมไม่ได้
ใช่ตอนรู้ไม่ได้เลย
ครับอ่อนไปหมดครับเนี่ย เป็นเปี้ยไปเลยครับ อ่อนเปี้ยไปหมด แต่ไอ้แก้นี่ยังยืนอยู่ครับยืนอยู่ได้ แต่ตัวนี้ยืนไม่ได้นะครับเปี้ยไปแล้ว
อุ้ยข้าแข็งแกร่ง
ตัวนี้ แม่ฟักด้วยครับกำลังฟักไข่อยู่ ฟักไข่แล้วนะครับตัวนี้กกกำลังกกไข่อยู่ตัวนี้ นี่ แต่อ่อนไปเลยครับตัวนี้อ่อนไปเลยยืนไม่ได้แล้ว เป็นเปี้ยไปเลยครับ ไม่เหลือแน่นอนครับ แต่ไอ้แก่ยืนได้ครับไอ้แก่ยืนได้อยู่ครับไอ้แก่
เฮ้ ข้าแข็งแกร่งหรอก
แต่ไม่เหลือครับอาการนี้
ข้าไม่ได้อยู่ ก็หาของกินกุ๊ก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 
ไม่เหลือแน่นอน
เก่งไม่พอ
แล้วก็
แย่
จะ ลามต่อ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 ไปครับมาก็ฝากไว้ฝาก <laughs> ฝากให้รู้ วันนี้ครับวันนี้เลยวันนี้วันที่เท่าไหร่ จะจะสิ้นเดือน พฤษภาแล้ว วันนี้มันเท่าไหร่ไว้ฟิว
มาอยู่ใกล้แก่นอน
วันที่ยี่สิบเท่าไหร่วันนี้ อันนี้วันเสาร์ครับวันเสาร์
วันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเหรอ
มัน
วันนี้วันเสาร์
พออยู่
นี่เพิ่งเจอวันนี้นะครับนะก็จะลงให้ให้ดู ชาวบ้านสมาชิก คนเลี้ยงไก่ให้รู้รู้ไว้โรคมาแล้วให้ให้ระวังป้องกันครับให้ระวังป้องกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชม
มาแล้วโรคมาแล้วโรคห่า
กุ๊ก
ไม่เหลือแน่นอนครับเนี่ย
กุ๊กไก่
ไม่เหลือแน่นอนยังไงก็ไม่เหลือครับ ครับไก่จะตายจะมีไหลออกมาครับ พวกไหลตัวเล็กๆจะออกมาจากตัวไก่นะครับ คือไม่เหลือแน่นอนไก่ ตายร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับหมานะครับหมาจะตายก็จะเห็บหมัดก็จะออกมาจากตัวมันครับ พวกหมา เหมือนกับหมานะครับนี่ก็ไหลออกมาจากตัว วิ่งออกมา ก็ไม่เหลือแน่นอนครับ เอาฝากฝากไว้ป้องกันไว้ใครมีไก่ครับมีไก่เลี้ยงไก่ ไก่พันธุ์ไก่ชนนะ ให้เฝ้าระวังนะให้เขาเฝ้าระวัง อ๋อ มันมาทุกปีครับเป็นเป็นห่าก็ว่าได้ขี้ขาวนี่ปกติเขาชาวบ้านก็เรียกโรคห่าครับโรคห่า ไก่ตายห่าไก่ตายห่า <laughs> ขี้ขาวไก่ขี้ขาวตายห่า ภาษาชาวบ้านนะครับ ก็จะมีวัคซีนมาหยอดอะไรก็ รีบหยอดครับรีบหยอดเลยรีบหยอดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้ก็วันวันวันอาทิตย์ นี่ก็วันอาทิตย์แล้ว นี่ครับถ่ายแล้วก็จะลงเลยนะครับถ่ายแล้วก็ลงเลย ถ่ายแล้วก็ลงให้ดูเลย ให้จะให้ป้องกันให้ทันครับคนที่ยังไม่เป็นครับ ยังยังโรคยังไปไม่ถึงครับ รีบรีบป้องกันไว้นะครับ ฝากไปด้วยครับจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม